199
โอ้แดงเหือก
ก็190อ่ะ ชนกระโปรงเปิดเลยอะ
โอ้ยชนตำรวจนี่ตำรวจตายเปล่า
ก็ใช่ไง ไม่ตายแค่กระโหลกร้าว
สวัสดีค่ะคุณปันปันเดี๋ยวรอเน็ตแป๊บนึงนะ <laughs> เน็ตแย่มากเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณซีบี โอ้สวัสดีค่ะคุณ นะ สวัสดีใบบอนสวัสดีค่ะน้องโมอ๋อน้องออยสวัสดีค่ะคุณพิงกี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเหมย สวัสดีค่ะคือว่าตอนนี้มีของเข้ามานิดนึงนะคะแต่ว่าโอ๊ยแบตจะหมด ตอนนี้ก็คือมีของเข้ามานิดนึงแต่ว่ายังไม่ได้ขายนะคะเดี๋ยวจะรอของเข้ามาก่อน นะจ๊ะทุกคน ก็คือพวกนี้เลย น่ารักมาก สโลด้วยนะเป็นของเรื่อยๆนะคะหนูชื่อนุ่น มาใช้ YouTube นี้แล้วโอเคน้องนุ่นน้องนุ่นโมบายใช่ไหมมีของคาเฟ่ไหมมีค่ะ คาเฟ่อะเดี๋ยวจะมาอีกประมาณ30กว่าชิ้นเลยนะคะก็คือพวกคัพเค้กที่พี่ขาย40แหละแต่ว่าล็อตนี้จะขายแพงหน่อยจะเป็น45บาทนะคะ45บาทประมาณนี้อันนี้เป็น sugar bun ของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ เหลือ2ชิ้นสุดท้ายแล้ว90บาท แล้วอะไรอีกติดตามหน่อยจิ ติดตามอะไรติดตามอะไร <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็น้องหัวมิเกะก็คือหมดแล้วหมดเลยนะคะ ของบ๊อบ มีอ๋อของป๊อปปูล่าใช่ไหมมีเยอะไหม ตอนแรกมีเยอะเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วเหลือแค่ปังแผ่น1ชิ้น1ชิ้นสุดท้ายนะคะแล้วก็จะมีเป็นอันเนี้ย Baby Unicorn ก็เหลือ1ชิ้นสุดท้ายอันเนี้ยจริงๆน้องโดนถุงนะหน้าน้องเลยยับยับแบบนี้แต่จริงๆแล้วคือน้องก็ยับแหละ <laughs> แล้วก็จะมีอันนี้อันนี้มีสีเดียวค่ะ เป็นมาการองป๊อปปูล่านะคะอันนี้คือน่ารักมากอันนี้ชิ้นละ100เท่านั้นนะคะ แล้วน้องเมเปิลสวัสดีค่ะน้องบีสวัสดีค่ะ ช่อง YouTube โอเคเดี๋ยวพี่ไปติดตามโอเค ซื้อของพี่ไปรอบนึงแล้วถูกใจเอาอีก300ก็400เลยอ๋อขอบคุณมากเลยค่ะของใหม่ลงขายวันไหนงับอ๋อยังไม่รู้เลยน้องเหมยยังไม่รู้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะ ร้านนี้ขายถูกมากๆขอบคุณค่ะมาเอาแล้วน้องเกสสวัสดีค่ะน้องเกส น้องเกสสวัสดีอันเนี้ยจะมีเป็นพวก เรื่อยๆ นี่เลย นี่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  มีตามนี้เลยนะคะ มีตามนี้เลย <laughs> มีเยอะนะ ลองเงินขายสกุชชี่ได้ 2,000 เดี๋ยวมาเปย์จัดไป จัดไปเลย พี่รับสกุชชี่ยืดมาขายได้ไหมคะ สกุชชี่ยืดหรอ ไม่รู้เหมือนกันอะว่าพี่จะเอามาดีไหม นี่ อันนี้คือมีมาเยอะเลยนะคะ เป็นของเรื่อยๆเนาะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ นางเงือกเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเปิดขายให้นะคะ รอของมาก่อน แล้วก็พวกนั้นยังมีอยู่นะ พวกนั้นยังมีอยู่ นางเงือกเท่าไหร่คะ ยังไม่ได้คิดราคาเลย เดี๋ยวรอคิดราคาก่อนนะคะ วันนี้มาแป๊บเดียวนะทุกคน กดไลค์แล้วงับ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลย โอเค นางเงือกกี่งับ ยังไม่ได้คิดราคาเลยค่ะน้องบีท เดี๋ยวรอคิดราคาก่อน เดี๋ยวมาเปิดขายให้ใน IG ก่อนนะคะ แล้วก็จะไปลง Shopee โอเค <coughs> วันนี้มาแป๊บเดียวนะ ใครจะชวนคุยชวนได้เลยนะ เค้กหมี 80 บาทค่ะ เค้กหมี เค้กหมีมี3สี มีสีนี้ คือ slow นะ น้อง slow มากๆเลย อันนี้พี่แนะนำมากๆเลยนะคะ slow มากๆ มีสีนี้ แล้วก็สีม่วงแบบนี้ แล้วก็มีเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ น่ารักมาก คือน่ารักจริงๆนะทุกคน น่ารักจริงๆ ล็อตหน้ามีปลายทางไหม น่าจะมีค่ะ ล็อตหน้าน่าจะมีปลายทางแหละ มีทุกล็อตแหละปลายทาง <laughs> น่าจะมีทุกล็อตเลยนะคะ ปลายทาง เอาน้องหมีสีม่วงงับได้เลย น้องหมีสีม่วงใช่ไหม โอเค น้องเหมยแคปให้พี่ค่ะ น้องเหมยแคปให้พี่เลย แคปให้พี่ อันนี้มันกลับหัวกลับหางนะ เดี๋ยวพี่จะ มันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> แล้วดูแพ็กเกจน้องนี่ แพ็กเกจน้องคือยังไม่ได้เปิดเลยนะ แต่ทำไมน้องกลับหัวกลับหางก็ไม่รู้ โอเค กดไลค์แล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ น้องชื่ออะไร โหลดไลน์มาพอซื้อสกุชชี่พี่เลย โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลย อันนี้แคปแล้วนะ โอเค เดี๋ยวหนูเอาไปบอกในไลน์ได้เลย ได้เลย เอามาบอกในไลน์ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เนื้อดีนะคะ เนื้อดีจริงๆ เนื้อดีมากๆ แต่ว่าตัวน้องอ่ะ ก็แอบมีตำหนิแหละ เพราะว่าตรงสีน้องมันเป็นเคลือบเนาะ เป็นเคลือบเลยอ่ะ แต่ว่าน้องเป็นของแท้ มีลายเส้นตรงนี้นะคะ เห็นไหม ลายเส้นแล้วก็เนื้อดีมากนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวพี่จะไปแพ็คของต่อ แล้ว <laughs> วันนี้มาแป๊บเดียวนะทุกคน แล้วก็ไอเนี้ยมีอยู่นะคะ นี่อันนี้ก็ยังมีอยู่ เนื้อดีรุ่นนุ่มสโลว์เหมือนกัน ขอดูหัวหอมหน่อยได้เลย หัวหอม หัวหอมมีเยอะมากๆนะคะ มีเยอะแบบเยอะมากๆ เพราะว่าน้องแลแล้ว ถ้าแบบว่าอยากแบบไม่อยากให้น้องหมดเลยนะคะ อยากขายเรื่อยๆ เพราะว่าจริงๆน้องอ่ะคือแลอุ้ยแป๊บหนึ่ง คือจริงๆน้องอ่ะแลมากๆ แลแบบแลโคตรๆเลย นี่ เห็นไหม สโลตายเวอร์นะคะ สโลแบบ สโลไปเลยอะ คืออย่ากลัวกลิ่นน้องนะ น้องไม่ได้กลิ่นฉุนอะไรขนาดนั้นนะคะ คือน้องแบบ กลิ่นก็แบบเป็นเอกลักษณ์ของน้องเนาะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้เป็นขาไก่ ขาไก่ก็เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ขาไก่เต็มลังนี้เลย ในลังนี้คือมีแต่ขาไก่ เดี๋ยวขาไก่ 90 บาทค่ะ แล้วก็หัวหอมอ่ะ 65 บาท หัวหอม 65 บาทนะคะ หัวหอมชิ้นละ 65 บาท แล้วก็จะมีแบบหัวหอมมีตำหนิอะ หัวหอมแบบมีตำหนิ หัวหอมแบบมีตำหนิ คือตำหนิยังไงน้องจะแบบเห็นปะ แบนนิดนึงนะคะ คือกดทับแหละ แต่ว่าเนื้อน้องคือบีบได้สโลว์ อันเนี้ย 40 บาท 45 บาท อันเนี้ย 45 บาท แบบเนี้ย 45 บาทนะคะ ใครที่สนใจหัวหอมก็บอกได้เลย มี2ราคา มี60 มี65 กับ 45 บาท นี่สโลว์มากนะคะ แบบมีตำหนิ แบบมีตำหนิขายเหมาด้วยนะทุกคน ขายเหมาก็ เอาไปเลย ชิ้นละ 35 บาท ขายเหมามี 12 ชิ้น ก็ส่งฟรีให้เลยนะคะ ส่งฟรีให้เลย สำหรับคนที่อยากเอาไปขายต่อหรือเอาไปอะไรก็เอาไปเลยนะคะ โอเค ก็มีอันนี้ อันนี้ก็ดี อันนี้คือดีมาก อันนี้ขายดีมากนะคะ ใน Shopee ขายดีมาก มาช้าไม่มาช้าค่ะ น้องโฟก พี่เพิ่งมาได้8นาทีเอง <laughs> อันนี้คือดีมาก ดีมากๆนะคะ ลองเปิดใจเอาน้องไปดูนะ น้องเป็นของไอบูมนะคะ มีลายเส้นตรงนี้เป็นของไอบูมแท้เลย แล้วก็เนื้อดีมากนะคะ แต่ว่าน้องเป็นแบบไม่มีแพ็กเกจนะคะทุกคน แต่ว่าใส่ถุงแก้วไปให้นะคะ ใส่ถุงแก้วไปให้ ขอดูปังแผ่นหน่อยได้เลย mini tote เหลือชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะ คือของ Popular rare แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าทางแบรนด์เขาไม่ผลิตมาแล้วนะ ทางแบรนด์เขาไม่ผลิตสกุชชี่ออกมาแล้วนะคะ เหลือแค่นี้ หนูชื่อซันค่ะ โอเคค่ะน้องซัน เดี๋ยวพี่จะจำเอาไว้นะ เพราะว่าพี่จะได้เรียกชื่อถูก อันนี้ก็นุ่ม slow นะคะ อันนี้ก็เนื้อดีเหมือนกัน เป็น sugar bun เนาะ แล้วก็จะมีอันเนี้ยเป็นไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์คือสวยมากๆทุกคน แนะนำจริงๆนะ คือถ้าแบบ ไม่อยากให้น้องหมดเลย หนูเอาปังแผ่นค่ะ ได้เลยปังแผ่น ส่งพร้อมวันพุธเลยนะ ปังแผ่นเดี๋ยวพี่จะส่งพร้อม รอบวันพุธให้เลยนะคะ แล้วก็น้องนุ่น ใช่ไหมน้องนุ่นใช่ไหมน้องนุ่นโอนค่าส่งมาให้พี่ก่อนนะ อ่ะน้องนุ่นแคปนะคะ โอเคเดี๋ยวมาบอกพี่ในนั้นก็ได้ ของใหม่กี่บาทคะ ยังไม่ได้คิดราคาเลยค่ะน้องโฟก เดี๋ยวพี่จะคิดราคาแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปลง Shopee แล้วก็ลง IG ให้นะคะ โอเค อันนี้ก็น่ารักนะคะ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน อันนี้เป็น Baby Unicorn Poly นะคะ แบบนี้เลย น่ารักมากๆ แล้วก็เนื้อดีด้วยนะ จะบีบให้ดู นี่เนื้อดีมากนะคะ เนื้อดีมากๆเลย น่ารักเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ อุ้ยทำไมแบตไม่เข้าล่ะ แป๊บนึงนะทุกคน คือแบตมันไม่เข้าอ่ะ แล้วแบบมันจะหมดแล้วอ่ะ เอาไดโนเสาร์สีชมพูแทนได้ไหม อ๋อ หนูสั่งไดโนเสาร์สีฟ้าไปแล้วใช่ไหม ตอนนั้นอะ อยากให้พี่เอามินิปัง มินิ15 บาทมาอีก โห หายากมากเลยค่ะน้องพิงกี้ สมัยนี้คือสกุชชี่แบบนั้นมันไม่น่าจะมีขายแล้ว นี่ อันนี้ก็นุ่มสโลนะคะ อันนี้90 บาท ชิ้นเบ้อเร่อเลย 90 บาท นี่ สโลมาก ขอดูของรอบๆได้ไหมคะ ได้เลย ของรอบๆนะ เดี๋ยวพี่จะเอาให้ดู นี่ค่ะ มันจะเป็นชั้นๆน่ะน้องปอ เนี่ย เห็นไหม พลิกไม่ได้ นี่แล้วก็มีอันนี้ ก็จะมีอันนี้ ก็มีอันนี้ ก็มีอันนี้ โอเค ประกาศกิจหรือยังคะ ยังเลยค่ะ เมินอีกแล้ว น้องเกด น้องเกด พี่ไม่เห็นเมนน้องเกดจริงๆค่ะ น้องเกด น้องเกด ไอ้นี่มาใหม่หน่อย น้องเกดพี่มาใหม่นะคะ โอเค ได้ ทักมาหาพี่ใน โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าขายแยกได้อีกไหมไดโนเสาร์นะคะ เพราะว่ามันจะมีบางชิ้นที่ ไอ้นี่ไปแล้ว ขอดูของใหม่หน่อยงับได้เลย คือของใหม่มันยังเข้าไม่ครบเลยค่ะ ของใหม่มันจะเป็นพวกเนี้ย พวกแบบ เรื่อยๆ อันนี้ยังไม่ได้คิดราคา เดี๋ยวคิดราคาให้นะ แมวเท่าไหร่คะ แมว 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 แมวของอันนี้เหรอคะ แมวแองจี้ใช่ไหม แมวแองจี้60 บาทค่ะ นุ่มสโลว์มาก แมวแองจี้60 บาทนะคะ 60 บาทเท่านั้น อ๋อ แล้วก็มีแมวอีกอย่างหนึ่งก็คือ แก้วกาแฟแมว พี่ขายเท่าไหร่วะ ในนี้เอาไป75 บาทแล้วกันนะคะ 75 บาท 75 บาท มีตัวไหนแนะนำ ถ้าพี่แนะนำนะ พี่แนะนำตัวนี้ ตัวนี้น้องปอ น้องปอ น่ารักมาก เป็นของไอบูมแท้นะคะสโลมากนะคะ แล้วก็ที่แนะนำอีกก็คืออันนี้ เป็น ขาไก่ของอีลิกแท้นะคะ แล้วก็แนะนำหัวหอม หัวหอมคือเนื้อดีมาก ช้างลินนี่ยังมีค่ะ แต่ว่าขวดนมคิวตี้อ่ะ หมดแล้ว นะน้องเกดช้างลินนี่มีอยู่1ชิ้นค่ะ เหลืออีก1ชิ้น สุดท้ายเลย จริงๆจะเก็บเองแต่ว่าก็คือขายก็ได้ อะไรอย่างนี้ ถ้ามีคนสนใจ แล้วก็น้องหมาเหลือชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นหมาชวาแลแล้ว 120 บาท
ถึงทุกคนที่ซักผ้า วันนี้บรีสกล้าเปลี่ยนทุกสูตรด้วยเอนไซม์สกัดจาก
โอเค เดี๋ยวพี่จะไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ
ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่า
สนใจอะไรก็ทักมาในไลน์เลยนะคะ ทักมาในไลน์ได้เลย